สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำสรุปผลงานของ สาวไทยที่ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้วอลเลย์บอลมารายงานผลครับ วันศุกร์ที่ 19 มกราคม 2567 มีสาวไทยแข่งครับ AI Pepper Bank เจอ Hyundai Hillstate วิภาวี ศรีทองและทีมของเธอเลดิเซียมูมา พบกับปาร์คจองอาและยัสมิน ไม่ผิดหวังครับ แม้ว่าจะสู้กันแบบ ลุ้นลุ้นอย่างหนัก วิภาวี ศรีทองชนะ 3-1 เซตครับ ทั้งสองทีมสู้กันดุเดือดครับ 19 เมื่อวานนี้วันศุกร์ เซตแรก AI Pepper Bank พ่ายไปก่อน ดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายครับท่าน หลังจาก AI Pepper Bank แก้เกมออกมาสู้ ด้วยการ เน้นบอลแรก และรับเสิร์ฟตบกลับโต้กลับได้เร็วได้แม่นขึ้นแบบหนักๆลูกยาวๆลูกเน้นๆดวลกันระหว่างยัสมิน ตัวตีตัวเก่งซึ่งเน้นทำแต้ม แล้วกลับมาชนะได้ ด้วยดิวครับ AI ชนะดิวเซต2 31-29 ก็สู้กันดุเดือดอีกครั้งหนึ่งล่ะครับหลังจาก เริ่มมา ต้นปี 67 เนี่ย ก็มีคู่นี้แหละครับพี่น้อง มาดิวกันอีกครับเซตที่ 3 หรือจะยอมได้ง่ายๆอันดับหนึ่งของ หัว ตารางครับจะยอมหรือ Hyundai Hill และ ไม่ผิดหวังครับลุ้นลุ้นลุ้นจนชนะ เลดิเซียโมมากลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่งในเซตนี้ ทั้งลูกเสิร์ฟ ลูกบล็อก และลูกตีโดยเฉพาะวิภาวี ศรีทอง สามารถทำแต้มได้ถึงไม่มากแต่แม่นครับมีลูกตีลูกบล็อกและรับเสิร์ฟได้ดี ก็เอาชนะไปบ้าง อีกหนึ่งเซตที่สู้กันด้วยดิว ฮุนไดชนะ 28-26 ออกมาสู้กันเซตที่ 4 เซตที่ 4 ครับ ทำท่าจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายสู้กันลุ้นใช้เวลาในการแข่งก็ดูจะนาน โต้กันไปโต้กันมาแต่ท้ายเซต AI Paper Bank แผ่วครับ ปักจองอาแผ่ว อาจจะเป็นเพราะว่า ทีมงานโค้ชสตาฟฮุนได พัก วิภาวีในเซตนี้นานหน่อย และ พา ลงปลายทางท้ายเซต ตั้งแต่กลางมาให้พักหน่อยน่าจะเหนื่อยน่าจะเจ็บหน่อย แต่กลับมาสู้ฮึดแบบ ลุ้นๆปังๆอีกครั้งทำให้ชนะไป 25-19 ก็เป็นอีก นัดหนึ่งที่ฮุนไดฮิล วิภาวี ศรีทองและทีมชนะ แม้จะเสียเซตก็ตาม ผลสรุปผล ฮุนไดฮิลสเตทวิภาวี ศรีทองและทีมของเธอ ไม่ทำให้กองเชียร์เจ้าบ้าน กองเชียร์เมืองไทยครับลุ้นลุ้น ผิดหวังแต่อย่างใด ชนะครับ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 9-25 31-29 26-28 และเซตที่ 4 19-25 สรุปผลวิภาวีชนะ 3-1 เซตครับผม ติดตามชมติดตามเชียร์ ทีมสาวไทยที่เล่นในลีกเกาหลีใต้ติดตามเชียร์ วิภาวี ศรีทองและทีมของเธอต่อไปนะครับ 1หัวแถวหัวตารางยาวๆไปยาวไป ผมก็จะนำ มาเล่าสู่ฟัง ติดตาม ช่องบ่าวสองลูกไว้ ผมจะนำ ผลงานของสาวไทยที่เล่นในลีกต่างประเทศและลีกเกาหลีใต้นี้ มาเล่าสู่กันฟัง ต่อไป พบกันใหม่ครับ